To Tour in Hua Hin City Road สวัสดีค่ะ วันนี้จะพานั่งรถดูเมืองหัวหินนะคะ Now we are waiting for traffic light. ตอนนี้กำลังรอสัญญาณไฟเขียวนะคะ สวัสดีค่ะ มาขับรถที่ตัวเมืองหัวหินนะคะ Hello Greg Bresson. This is Hua Hin Road City. We are going to Makro Mall to buy some stuff. สวัสดีค่ะ นี่ตัวเมืองของหัวหินนะคะ ถนนเรากำลังขับรถไปที่แมคโครเพื่อซื้อของเข้าร้านอาหารนะคะ How are you today, Greg Bresson? And you can see on the right hand that will be Grand the Palace. และก็ด้านขวานะคะ จะเป็น เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรนะลูก วังนะคะ ที่หัวหินนะคะ This is how the road look like today. Now it's about ten A M ค่ะ คุณแม่ <laughs> คุณแม่ป้าเวอร์ชาแม่แม่แม่ป้าค่ะ มาเที่ยวหัวหินกันนะคะ วันนี้โบจะพานั่งรถเที่ยวในตัวเมืองหัวหินค่ะ มามาเอาปูนแดงด้วยนะคะ <laughs> ตอนนี้ถนนโล่งดีนะคะ The traffic is flow very nice.
ค่ะ นี่นะคะ แม่ป้าคะ อย่าลืมพาน้องเต่ามาเล่นทะเลนะคะ เนี่ย พาน้องเต่ามาสัมผัส ไม่ไม่ลูกไปอีก ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ บอกว่า เอ่อ ไม่ไม่ไม่ใช่บุญถาวร มันจะเป็นร้านแบบบิ๊กเคียงอะ เข้าใจไหมเป็นร้านของคล้ายๆคนจีนอะ เลยเพลินหวานนี่เลยอย่าง
เลยมาแล้วเนี่ย
บอก ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวเอ่อตอนนี้เรากำลังหา กำลังมองหาร้านเอ่อเฟอร์นิเจอร์นะคะ Good morning Mikey Light Thailand. We are driving to Makro to buy some stuff for restaurant and now we want to stop checking on the road the furniture shop. แต่ว่าอาจจะเป็นร้านก็ได้
ร้านอะไรไม่มีแล้วหมดแล้ว
You're welcome Greg Bresson. คนยังไม่เต็มรถเลยค่ะ ตอนนี้นี่ค่ะคือหัวหินนะคะ ขอบคุณนะคะคุณ พี เอส Story Studio ค่ะ ตอนนี้ไม่งงแล้วใช่ไหมคะ โบอยู่ที่หัวหินค่ะ กำลังมองหาร้านร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ที่จะเอาไปปรับปรุงร้านอาหาร และก็กำลังเดินทางไปที่ห้างแมคโครเพื่อซื้อของเข้าร้าน ในวันพฤหัสเนี่ยค่ะจะเป็นวันที่เปิดวันแรกที่เป็นของหลานนะคะ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือหลานมาฝึกทำอาหารเพื่อเอ่อเรียนรู้จากเจ้าของเดิม หรือจะเป็นร้านนั้น แต่พี่พี่พิตตี้ว่าฝั่งซ้ายนี่แหละถ้าไม่งั้นก็ไปแมคโครนะคะ This is how the road in Hua Hin look like. This uh if you drive here about the I think about กี่นาทีจะถึงชะอำลูก ถ้าถ้าจะอย่าง
ยี่สิบกว่า
About twenty minutes will be go to ชะอำ Beach นะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงหาดชะอำนะคะ แต่ว่านี้ไม่ได้ไปชะอำนะคะ <laughs> ต้องทำงานด้วยเลยไลฟ์สดไปด้วยเลยค่ะ เพราะว่าหลักกิโลลังเหลือเยอะมากเลยค่ะ This is how it look like on beside the road. ไม่แน่ใจว่าเปิดกระจกแล้วเสียงลมจะรบกวนการไลฟ์สดหรือเปล่า คุณ พี เอช Story สบายดีไหมคะ คุณ พี เอช Story สอนนักเรียนที่ไหนคะ ถามได้ไหมคะ แล้วเอ่อจบทัศนศิลป์ เก่งมากนะคะ ทัศนศิลป์ <laughs> เป็น artist <laughs> โบจบเกษตรค่ะ <laughs> This will be gas station ปตท Now the price gas is very high price. So uh, hello Home Street, come to try the try go. I'm going to the Makro Mall. This is a Makro to buy some stuff to get in the restaurant. Ah, so now we are at Makro Food Service. เราอยู่ที่ Makro แล้วนะคะ ถ้าตรงนี้หัวหินแล้วหาง <laughs> หางหิน หางหิน หางหินอยู่แถวแถวหนูนี่แหละค่ะ ป้าเวอร์ชั่น ป้าเวอร์ชั่นคะไปเยี่ยมไฮโฮมเอ่อโฮมสตรีทได้นะคะ เป็นช่องของคนอเมริกา แต่ว่าเป็นคนที่นิสัยดี ใจดีนะคะ เห็นไหมคะมีประกาศ โอเค we will try to parking. Yes, I'm come to buying uh, some stuff for restaurant. We will open Thursday and our restaurant will open six day per week. We will close only on Monday. If people come to visit in Hua Hin, can come to support our restaurant. ถ้าใครผ่านมาหัวหินนะคะ มาแวะสนับสนุนเชาะร้านอาหารของหลานได้นะคะ เราจะเปิด หก วันต่อสัปดาห์นะคะ หยุดวันทุกวันทุกวันจันทร์ โอเคม็อบโอเค เดี๋ยวจะต้องลงแล้วนะคะ กี่นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องลงแล้วนะคะ So now I'm get out from the truck. Oh, and the list เนี่ยฮะ I have the list to buy today ไหมคะ So this the อันนี้รีวิวให้กับ เอ่อแมคโครนะคะ <laughs> แต่คิดว่าอาจจะจบรีวิวอีกเร็วๆนี้เพราะว่าเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปข้างในนะคะ เคยถามแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะไปบันทึกวิดีโอหรือโบไลฟ์ที่ไหนโบจะถามเจ้าของสถานที่ก่อนว่าเราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ไหมนะคะ เคยถามแมคโครแล้วไม่อนุญาตนะคะ ให้บันทึกภาพในห้าง And อันนะ in and beside the Makro will have ก็จะมีจะมี shop there we have a shop about uh, the lawyer to service you that you you can make a right a visa um helping something and they have a donut Dunkin' Donut แล้วก็จะมี ตรงนั้นจะเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราใครนะคะ คุณพี่เฮสตอรี่ทำพินัยกรรมหรือยังคะ สามารถมาที่ ยังไม่เห็นนี่เลย ก็สามารถมาที่ร้านนั่นได้นะคะ เนี่ยเขารับบริการทำพินัยกรรม <laughs> ทำพินัยกรรมพร้อมนะคะ อืม นะคะ นะคะเอนี่ เวลาเราจอดรถค่ะ เราต้องดับเครื่อง protect our children turn off engine กรุณาดับเครื่องด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่าน I have to thank you all of you. I have to get inside the Makcro Mall. ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณ พี เอส Story คุณป้าเวอร์ชัน Home Street Greg Wilson and Mikey Light Thailand. I have to get inside. Bye bye. See you next live stream. Have a great day.